สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะเอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่อุปทูตรักษาการและรักษาการกงสุลใหญ่ไทยพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะเอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่อุปทูตรักษาการและรักษาการกงสุลใหญ่ไทยพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเนื่องในโอกาสที่กระทรวงการต่างประเทศจัดการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ที่ประจำการในต่างประเทศทั่วโลกระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อหลักได้แก่การทูตเชิงรุกที่ตอบโจทย์ประชาชนจากนโยบายสู่การปฏิบัติ เพื่อให้เอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ที่ปฏิบัติราชการอยู่ณ เก้าสิบแปด สำนักงานใน หกสิบห้า ประเทศทั่วโลกได้รับทราบทิศทางนโยบายต่างประเทศที่สำคัญของรัฐบาลภายใต้บริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงและผันผวนอย่างมาก และหารือเกี่ยวกับยุทธศาสตร์และแนวทางการนำทีมประเทศไทยในประเทศที่ประจำการขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพยังผลประโยชน์แห่งชาติและประชาชนที่สำคัญในทุกมิติ นอกจากนี้เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของการสถาปนากระทรวงการต่างประเทศจึงเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ร่วมกันทบทวนและหารือเกี่ยวกับทิศทางและจุดยืนทางการทูตไทยให้สอดคล้องกับจุดแข็งของประเทศผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนภายใต้บริบทและสภาวะการในโลกปัจจุบัน เพื่อเสริมสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งในการขับเคลื่อนการทูตไทยสู่อนาคตสืบไป โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่คณะเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ต้อนรับท่านทั้งหลาย ผู้เป็นเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของไทย ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก ทุกท่าน ได้ร่วมประชุมสัมมนากัน และรับนโยบายจากรัฐบาลแล้ว ต่อไป ก็จะต้องนำนโยบาย ไปสู่ การปฏิบัติ ในการปฏิบัตินั้น มีสิ่งที่ต้องคำนึง หลายประการ ซึ่งท่าน คงจะได้นำไปพิจารณาร่วมกันอย่างรอบคอบ ด้วยความรู้ และประสบการณ์ ที่แต่ละคนมีอยู่ แต่สิ่งสำคัญ คือจะต้องอยู่พื้นฐาน ของการตระหนักถึงหน้าที่ ในฐานะเป็น ผู้แทน หรือตัวแทน ทั้งตัวแทน ของพระมหากษัตริย์ ตัวแทนของประเทศ และตัวแทนของประชาชนชาวไทย ที่จะไปเสริมสร้างความเป็นมิตรไมตรี กับประเทศต่างๆและรักษาผลประโยชน์ของชาติไปพร้อมกัน สถานการณ์ต่างๆทั้งของไทยและของโลก เปลี่ยนแปลงก้าวหน้ามาโดยตลอด และบางช่วงก็ผันผวนแปรปรวนมาก คือสามารถแปรเปลี่ยนพลิกผันได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว ท่านจึงต้องปฏิบัติงานอย่างทันท่วงที และระมัดระวังอย่างมาก ดังที่ท่านได้รายงาน ให้ทราบ ว่าจะปฏิบัติด้วยความรู้ข่าวรู้เรานั้น เป็นสิ่งสำคัญ การรู้ท่าทีของประเทศนั้นๆที่มีต่อสถานการณ์ต่างๆและรู้จุดยืนของประเทศเราที่มีต่อสถานการณ์นั้น ย่อมช่วยให้เรารู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จึงจะสามารถเสริมสร้างความเข้าใจกันได้ เมื่อรู้และปฏิบัติได้ ถูกต้องเหมาะสม ท่านก็จะสามารถทำหน้าที่ของทูต ในการพิทักษ์รักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยได้อย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญในชีวิต และมีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ทุกประการ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสัมภมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกล่องไม้มะค่าแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กระทรวงการคลังจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสัมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกจำนวน หก ชนิดประกอบด้วยเหรียญทองคำความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทขัดเงาเหรียญทองคำความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทธรรมดาเหรียญเงินความบริสุทธิ์ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทขัดเงาเหรียญเงินความบริสุทธิ์ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทธรรมดาเหรียญโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลประเภทขัดเงาและเหรียญโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลประเภทธรรมดา กับจัดทำเหรียญที่ระลึกจำนวนสองชนิดประกอบด้วยเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษความบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบ มิลลิเมตรและเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษความบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร เวลา สิบเก้านาฬิกาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณยงยุทธยุทธวงศ์นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตเกียรติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลพร้อมครุยวิทยาฐานะและหุ่นจำลองเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง เอฟ ห้า อี บรรจุในกล่องอะคริลิกใสแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตเกียรติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์พร้อมครุยวิทยาฐานะและผ้าสิ้นไทยยวนบรรจุในกล่องผ้าไหมสีม่วงแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระปรีชาสามารถในด้านวิศวกรรมการบินและอากาศยานทรงมีชั่วโมงการบินหลายพันชั่วโมงแสดงให้เห็นถึงความชำนาญความเชี่ยวชาญอันเป็นเลิศในวิทยาการการบินทั้งอากาศยานทหารและอากาศยานพาณิชย์ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินพระราชทานทรงถ่ายทอดวิทยาการฝึกสอนทางภาควิชาการและภาคปฏิบัติโดยพระปรีชาสามารถเป็นที่ประจักษ์ชัดเมื่อครั้งทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่หนึ่งทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งด้วยพระองค์เองทั้งเที่ยวไปและกลับในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการณท่าอากาศยานนานาชาติพาโรราชอาณาจักรภูฏานซึ่งท่าอากาศยานพาโรนับเป็นท่าอากาศยานที่มีความยากในการนำเครื่องขึ้นและลงจอดแห่งหนึ่งของโลก ทั้งยังทรงให้ความสำคัญกับการสนับสนุนการเรียนการสอนทางวิศวกรรมศาสตร์โดยทรงรับกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์และโครงการเหรียญรางวัลเรียนดีของนิสิตนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ นอกจากนี้ยังทรงพระปรีชาสามารถในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมมาประยุกต์ใช้ในพระราชกรณียกิจต่างๆก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรและประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพระวิริยะอุตสาหะทางด้านการทหารการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและการต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพระปรีชาสามารถด้านภาษาและการสื่อสารทรงใช้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสอย่างแตกฉานทั้งยังทรงใช้ประกอบในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆที่โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยือนต่างประเทศ ทรงรับประมุขและผู้นำประเทศต่างๆและพระราชทานพระราชวโรกาสให้บุคคลสำคัญและทูตานุทูตต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท อีกทั้งยังทรงดำรงพระองค์เป็นทูตทางภาษาและวัฒนธรรมไทยในเวทีโลกโดยมีพระราชดำรัสทรงกล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษในเวทีการประชุมต่างๆเป็นที่ประจักษ์ชัดถึงพระปรีชาสามารถทางด้านภาษาและการสื่อสารซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในการอนุรักษ์และจรรโลงภาษาไทยสร้างความภาคภูมิใจแก่ประชาชนชาวไทยทั้งปวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารสิริวรารักษ์โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยทรงเปิดอาคารสิริวรารักษ์ที่สร้างขึ้นเพื่อยกระดับการรักษาพยาบาลแบบองค์รวมเพิ่มขีดความสามารถในการรักษาผู้ป่วยที่มีความยุ่งยากซับซ้อนสอดคล้องกับปัญหาสุขภาพในพื้นที่ภายใต้มาตรฐานวิชาชีพที่เกี่ยวข้องทั้งระดับภาครัฐและระดับสากล และได้รับพระราชทานชื่ออาคารจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีว่าสิริวรารักษ์ มีความหมายว่าอาคารซึ่งเป็นสถานที่รักษาอันยอดเยี่ยมและเป็นมงคล เป็นอาคารบำบัดรักษา หก ชั้นประกอบด้วยชั้นที่หนึ่ง แผนกรังสีวิทยา ชั้นสอง แผนกสูตินรีเวชกรรม ชั้นสาม แผนกไตเทียม ชั้นสี่ หอผู้ป่วยภาวะวิกฤต ส่วนชั้นห้าและหก แผนกผ่าตัดและวิสัญญี โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของจังหวัดสุโขทัย ก่อตั้งโดยพระสังวรกิจโกศล ร่วมกับประชาชน เมื่อสร้างแล้วเสร็จส่งมอบให้กระทรวงสาธารณสุขรับดำเนินการเปิดทำการปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นอกจากการให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย เป็นโรงพยาบาลหลักในการรับส่งต่อภายในจังหวัดสุโขทัย มีแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขา แล้วยังเป็นแหล่งผลิตแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ให้ทุนการศึกษาแก่บุคลากรทางการแพทย์ ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาล สามร้อยเจ็ด เตียง มีแพทย์ เจ็ดสิบห้า คน ทันตแพทย์ สิบสอง คน พยาบาล สองร้อยห้าสิบ คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการขับร้องเพลงน้ำพระทัยดั่งแสงอรุณ ทำนองเพลงระบำสุโขทัย ประพันธ์เพลงโดยนายธีรยุทธ์เฉิดฉาย บุคลากรโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโรงงานผลิตน้ำดื่มหนองหอยและติดตามงานก่อสร้างภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตน้ำดื่มหนองหอยณศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ดำเนินโครงการผลิตน้ำดื่มและน้ำแร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ผ่านการทดสอบระบบแล้วมีกำลังการผลิตสูงสุด ยี่สิบสอง ล้านขวดต่อปี และอยู่ระหว่างยื่นขออนุญาตผลิตภัณฑ์จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพื่อให้สามารถผลิตและจำหน่ายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยองคมนตรีได้เน้นย้ำการควบคุมคุณภาพการผลิตให้เป็นไปตามมาตรฐานควบคู่กับการดูแลเครื่องมือและอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอพร้อมผลักดันโครงการ ซี เอส อาร์ ร่วมกับชุมชนโดยให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาแหล่งน้ำธรรมชาติและได้บริโภคน้ำดื่มที่มีคุณภาพมาตรฐานได้ในราคาทุน ทั้งนี้ได้มีการแจกจ่ายน้ำดื่มที่ผ่านการทดสอบระบบให้กับศูนย์สถานีและชุมชนในพื้นที่ไปแล้วมากกว่า สองหมื่นสี่พัน ขวด รวมถึงมีแผนกระจายผลิตภัณฑ์เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคอย่างครอบคลุม ช่วงบ่ายลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานก่อสร้างภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ปรับปรุงพื้นที่หอศิลปหัตถกรรมพื้นที่สูงอาคารวิจัยผลิตภัณฑ์อาหารและติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงซึ่งจะเป็นสถานที่เรียนรู้แบบครบวงจร จบข่าวในพระราชสำนักนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวรรณวิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ